ฮอตครองเทรนด์โลก World Tour blackpink ในไทย เปิดขายบัตรวันแรก เรียกว่าทำเอาแฟนๆ ต่างเตรียมตัวกันอย่างเต็มที่กับการจองตั๋วการแสดงคอนเสิร์ตของ blackpink โดยกระแสการจองบัตรมาแรงตามคาดค่ะ และล่าสุดก็ฮอตครองเทรนด์โลกตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาสำหรับ แฮชแท็ก bornpink in Bangkok เพราะว่าเมื่อวานคือวันแรกของการเปิดจองบัตรคอนเสิร์ต blackpink World Tour bornpink Bangkok ณ สนามศุภชลาศัยที่กำหนดระเบิดความมันกันในวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคมปีหน้า ด้วยกระแสความฮอตของสี่สาว blackpink ทำให้กระแสการจองบัตรนั้นร้อนแรงไม่ไหวจริงๆ ค่ะ จนหลายคนที่กดอัปเดตผังเรียลไทม์กลัวว่าจะไม่เหลือไปให้วันอื่นได้กดบัตรกันเลยค่ะ โดยล่าสุดแฟนๆ ต่างมาอัปเดตสถานะการกดบัตรของตัวเองทางโซเชียล ซึ่งหลายคนก็สมหวัง ส่วนหลายคนก็ยังคงรอคิว และพยายามกันต่อไปค่ะ อีกหลายคนก็เป็นสายมูก็ขอบนบาน ถ้าสมหวังจะแจกเงิน หวังให้กุศลผลบุญนำพาให้จองบัตรสำเร็จค่ะ โดยในวันแรกเป็นรอบกดบัตรของสมาชิก Link Membership Weverse ขณะที่ในวันพรุ่งนี้จะเป็นรอบของสมาชิก Live Nation Tero ผู้จัดงาน ต่อด้วยวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนสำหรับรอบบุคคลทั่วไป โดยทั้ง สาม รอบเป็นการกดซื้อบัตรผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์และแฟนๆ อัปเดตขั้นตอนการจับจองบัตรได้ทางโซเชียลมีเดียของ Live Nation Tero นอกจากนี้แฟนๆ ยังสามารถลุ้นรับบัตรคอนเสิร์ตที่นั่งสุดพิเศษติดขอบเวที เข้าชมการซ้อมรอบ sound check ของสี่สาว jennie jisoo rose และ lisa รวมถึงโปสเตอร์และอัลบั้มพร้อมลายเซ็นของสี่สาว blackpink ตลอดจนของที่ระลึก Limited Edition อีกมากมาย เพียงคลิกไปที่ true dot th slash trueblink โดยงานนี้ True ห้า จี และ True ไอ ดี ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการจับมือค่าย วาย จี Entertainment ต้นสังกัดวง blackpink ร่วมจัดคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อเอาใจเหล่า Blink และมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆ รวมทั้งสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook True Move H และ True ไอ ดี ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ